ตอนนี้ตัวก๊กอานเรายังไม่เห็นอยู่ในประเทศไทยนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะต้องมีการประสานกับทาง INTERPOL เพื่อออกหมายเป็น Red Notice ขึ้นมา แล้วเพื่อจะดูว่านายก๊กอานอยู่ที่ไหน ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้สิ่งที่เราทำในกระบวนการเนี่ยก็คือเราต้องออกเป็น Red Notice ก่อน แล้วก็ส่งเรื่องไปให้ INTERPOL เพื่อให้กับสมาชิก ประเทศต่างๆ 190 แห่งทั่วโลกให้ทราบว่าตอนนี้ก๊กอานมีหมายจับของประเทศไทยครับ
ช่วงที่กำลังจะออกหมายแล้วก็ออกหมายจับในช่วงที่เข้าไปจับเนี่ยตอนนั้นก๊กอานยังอยู่ไทยเนี่ยฮะเขาไหวตัวหนีไปก่อนหรือว่า เขาได้เบาะแสจาก
ไม่ได้อยู่ครับ ไม่ได้อยู่
เอาไปปฏิบัติการที่ก๊กอานยังอยู่
ครับ ใช่ครับตอนนี้เรายังไม่พบแต่ยังไม่พบก๊กอานในประเทศไทยครับ
ที่ผ่านมาก๊กอานเวลาเดินทางมาไทยอ่ะเขาใช้หนังสือเดินทางใช้เอกสารอย่างไรในการเข้าออกไทย
ก๊กอานเป็นคนกัมพูชานะครับ ก็ออกหนังสือเดินทางโดยใช้หนังสือเดินทางกัมพูชา นะครับ
หมายความว่าเขาบินมาเป็นหลักเขาผ่านแดนทางภาคตะวันออกของไทยหรือว่ายังไงฮะ
รายละเอียดตรงนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนขยายผลเราขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับ ว่าเดี๋ยวรอให้เรา ได้ครบทั้งกระบวนการแล้วก็เดี๋ยวมาแถลงข่าวให้พี่น้องสื่อมวลชนทราบอีกทีครับ
นะครับก๊กอานเป็นเจ้าของเดียวกับตึกที่ถูกหมายหัวว่าเป็นตึกของ call center เลยนะ
ใช่ เรามีพยานหลักฐานชัดเจนครับ ผมเรียนว่า นอกจากพยานหลักฐานของตำรวจไทยแล้วเรายังมีพยานหลักฐานจาก FBI มาประกอบในเรื่องการขอหมายศาลครับ
แต่ว่าเขาไม่ได้มีหุ้นส่วนอื่นถูกไหมในการทำธุรกิจตึกที่ตรงนั้นนะครับในการก่อสร้างตึกกรรมการตึกอะไรเงี้ยเขาเป็นเจ้าของแค่คนเดียวเลยถูกไหมครับ
ในพยานหลักฐานตอนนี้เราเชื่อว่าอย่างนั้นครับ ว่าเขาเป็นเจ้าของหลายตึกครับ ไม่ได้ตึกเดียว แล้วตึกทั้งหมดก็เกี่ยวข้องกับเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทั้งหมด
แล้วบุคคลที่เราจะขยายออกหมายจับเพิ่มนะฮะเกี่ยวข้องกับก๊กอานอย่างไรแล้วก็ตึกตรงนั้นอย่างไร
คือการขอหมายจับเพิ่มเนี่ยเราคงต้องดูเรื่องของว่าเป็นขบวนการหรือไม่ มีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของการหลอกประชาชนหรือไม่ มีการส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของการฟอกเงินหรือไม่ เส้นเงิน มีการเข้าไปสัมผัสเส้นเงินหรือไม่อย่างไรนะครับ พวกนี้ก็จะถูกนำมาพิจารณาประกอบเป็นพยานฐานเพื่อขอหมายศาลต่อไปครับ
ท่านครับตัวก๊กอานเขาได้ผลตอบแทนอย่างไรครับได้ค่าเช่าตึกได้ค่าหลอกเปอร์เซ็นต์ของการหลอกเงิน
ตรงนี้ต้องขออนุญาตเป็นความลับก่อนได้ไหมครับ เพราะว่าต้องไปใช้ในชั้นศาล
ก่อนหน้านี้เห็นว่าทางตำรวจกัมพูชาเนี่ยไม่ได้ให้ข้อมูลไม่ให้ความร่วมมือเรื่องของตึกปอยเปตนะครับ หลังจากเนี้ยตัวของทางตำรวจไทยเองอ่ะคาดหวังที่จะได้ตัวก๊กอานไหมครับเพราะว่าก๊กอานก็อยู่เป็นคนกัมพูชา คาดว่าตำรวจกัมพูชาจะให้ความร่วมมือไหมครับ
ผมคิดว่าเราก็อยากได้ตัวครับ แล้วผมคิดว่าเราก็คงต้องไปทำตามขั้นตอนกระบวนการตามทางกฎหมาย ก็คือส่งเรื่องไปทาง INTERPOL ซึ่งทาง INTERPOL ก็จะส่งเรื่องไปทางประเทศกัมพูชาเกี่ยวเรื่องของ Red Notice ของก๊กอานนะครับ
มองว่าปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อการติดตามตัว
ผมว่าไม่ครับเราแยกจากกันนะครับเรื่องของทางสิ่งที่เราทำตอนนี้คือเรื่องคดีอาญาเรื่องพิพาทแนวชายแดนก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับ สิ่งที่เราทำเพิ่มเติมก็คือพยานหลักฐานจากต่างประเทศ อันนั้นคือทำให้มีความชัดเจนมากขึ้นแล้วก็ทำให้ศาลเชื่อ ว่าทั้งหมดจากพยานหลักฐานของไทยแล้วก็ของต่างประเทศเข้ามาเนี่ยทำให้ศาลเชื่อว่าอันนี้มีความเกี่ยวข้องจริงๆศาลออกหมายจับให้ครับ อันนั้นคือสิ่งที่เราทำ
ท่านแสดงว่าการจะจับกุมตัวนายก๊กอานหรือว่าได้ตัวมาดำเนินคดีเนี่ยคงต้องอาศัย INTERPOL เป็นหลักนะเพราะว่าถ้าอาศัยเมียนมากัมพูชาเนี่ยเขาคงไม่ได้เต็มที่กับเรื่องนี้กับเราในการตามตัวก๊กอานให้เราตามหมายจับ
ผมเรียนอย่างนี้ครับผมไป หารือแล้วก็พูดคุยที่ INTERPOL มาเมื่อต้นเดือน แล้วก็เราได้พูดคุยกันเรื่องนี้ซึ่ง INTERPOL เนี่ยเดี๋ยวจะออก เป็นยุทธศาสตร์ออกมาว่าจะทำยังไงเรื่องนี้นะครับเรื่องแรก ก็จะไปต่อในภาพรวมของ คือถ้า INTERPOL ออกอะไรแล้วเนี่ย ก็196แห่งทั่วโลกไทยก็เป็นสมาชิกกัมพูชาเป็นสมาชิกก็จะต้อง ทำงานร่วมกันในการปราบปรามแก้ไขปัญหาเรื่องนี้เพราะว่า ปัญหาเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยประเทศเดียว มันเป็นทั่วโลกนะครับตอนนี้แล้วก็ส่วนใหญ่ก็มาจากกัมพูชาด้วย ไทยเนี่ยเราต้องไปแก้ไขปัญหาตรงนี้ด้วยทั้งเรื่องของการใช้ซิมไทย ใช้สัญญาณไทย ไอ้ตรงนี้คือสิ่งที่เราต้องรีบแก้เพื่อจะลดการติดต่อของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เข้ามา ถึงแม้ว่าเราจะดำเนินคดีออกหมายจับกับก๊กอานก็จริงแต่ผมก็เชื่อว่ากระบวนการคนที่ run business เบอร์ 1เบอร์ 2เบอร์ 3อะไรเขาก็มี นะครับก็ยัง run ได้ตราบใดที่เรายังมี infrastructure ให้เขาอยู่เขาสามารถใช้อินเทอร์เน็ตเราอยู่หรือเขาสามารถใช้บัญชีธนาคารไทยอยู่ในการโอนเงิน
นั่นหมายความว่าคนไทยยังไม่ช่วยคนไทยคนไทยยังไม่ช่วยตำรวจปราบปรามเหรอ
ใช่ครับต้องให้คนไทยช่วย และยังมีคนไทยพยายามข้ามไปทำงานแก๊งคอลเซ็นเตอร์อยู่เหมือนกัน
มีสำนักข่าวของกัมพูชาค่ะ ออกมาบอกว่า ก๊กอานเนี่ยเป็นพลเมืองไทยแล้วก็ทำธุรกิจที่ไทยมากกว่าที่กัมพูชา ตอนนี้พอจะทราบไหมคะว่าธุรกิจในไทยของก๊กอานเป็นยังไงคะ
ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็น fake news นะครับ ก๊กอานไม่ได้คนไทย
แล้วธุรกิจในไทย
ก๊กอานไม่ได้ถือบัตรประชาชนสองสัญชาติใช่ไหมคะ
ไม่เห็นครับ
เป็นที่กัมพูชาแค่ชาติเดียว
ชาติเดียวครับ
ท่านขยายความสัมพันธ์ของคุณก๊กอานกับทางผู้นำกัมพูชาให้ฟังหน่อยครับว่าเขามีความสัมพันธ์กันอย่างไรครับท่านแล้วมันโยงใยกับกลุ่มการเมืองในกัมพูชาอย่างไรกับก๊กอาน
คือเราคงตอบไม่ได้นะครับในฐานะเป็นผู้บังคับใช้กฎหมายเราคงตอบไม่ได้เรื่องความสัมพันธ์กับ ผู้บริหารระดับสูงในประเทศกัมพูชาครับแต่สิ่งที่เราตอบได้ก็คือว่า ก๊กอานเนี่ยเป็น นักธุรกิจแล้วก็มีตำแหน่งทางการเมืองคือเป็นสว แล้วก็มีการเกี่ยวข้องกับเรื่องอาคารสถานที่ที่ใช้เป็นที่ตั้งแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในเมืองปอยเปตหลายอาคาร มีความเกี่ยวข้องที่ชัดเจนครับ
ตัวก๊กอานมีความสัมพันธ์หรือว่ามีความเชื่อมโยงอะไรกับนักการเมืองที่ มีนักกับนักการเมืองในประเทศไทยไหมคะ
ใน ผมขออนุญาตตอบเป็นทางคดีนะว่าทางคดีเรายังไม่เห็นนะครับ ยังไม่เห็นความสัมพันธ์เรื่องพวกนี้ วิธีการของเราเนี่ยเราจะ เมื่อได้คดีมาแล้วเนี่ยเราก็จะขยายผล สืบสวนในส่วนที่เกี่ยวข้องอย่างเมื่อวาน ทางผู้จัดการสอทนำกำลังเข้าไปตรวจค้นเนี่ยก็ได้พยาน บุคคลมาด้วย รวมทั้งพยานเอกสารพยานวัตถุต่างๆมา ตรงเนี้ยเดี๋ยวทางตำรวจจะต้องไปวิเคราะห์เพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ บัญชีธนาคารเรื่องโทรศัพท์ เรื่องของบุคคลที่เกี่ยวข้องต่างๆเดี๋ยวต้องไปขยายผลก่อน เราถึงจะตอบได้ครับว่าตอนนี้มีใครที่เกี่ยวข้องบ้าง แต่ผมเรียนว่าผมได้กำชับทางสอทแล้วว่าภายในสัปดาห์นี้เราต้องทำให้เสร็จได้เร็ว นะครับว่าใครที่มาเกี่ยวข้องบ้างเพื่อเราป้องกันการหลบหนี แล้วป้องกันการเคลื่อนย้ายทรัพย์สินด้วยส่วนครับ
ถ้าบุคคลที่อยู่ในระนาบเดียวกับนายก๊กอานที่เป็นเครือข่าย หรือว่าเป็นเจ้าของอาคารในกัมพูชาให้คอลเซ็นเตอร์ตั้งเนี่ยมีอีกหลายกลุ่มไหมครับ
ครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เรา ผมเรียนว่าซอสตัวนี้ที่บอกว่ายังมีคนที่เป็นระดับเดียวก๊กอานอีกไหม เราใช้ซอสหลายซอสครับเราใช้ซอสจากของต่างประเทศด้วยทั้งในเรื่องของทางด้านภาคเอกชนแล้วก็ภาคราชการของต่างประเทศด้วยเนี่ยข้อมูลเนี่ย ค่อนข้างตรงกันอย่างหนึ่งก็คือปอยเปต เป็นจุดที่ตั้งของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศกัมพูชา อันนี้คือข้อมูลที่ตรงกัน ในปอยเปตตอนนี้ก็จะมีโกอานที่เป็นตัวหลักนะครับ อันนี้คือที่ผมตอบได้ก็จะได้ประมาณนี้ แต่ถามว่าจะมีคนอื่นอีกไหมเนี่ยผมคิดว่าอยู่ที่พยานหลักฐานที่เราทำไปผมเรียนว่าสิ่งหนึ่งที่ ผมเป็นต้องชื่นชมทางสอทนะครับที่ได้ขับเคลื่อนเรื่องนี้ เพราะว่าเรา ปกติแล้วเนี่ยการที่เราจะไปดำเนินคดีกับเจ้าของอาคารซึ่งพวกเราก็จะรู้กันอยู่ว่าเจ้าของอาคารนี้ที่ตั้งแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็คุยกันมานานครับ แต่สิ่งที่ตำรวจเราพยายามทำคือทำยังไงให้เราสามารถรวบรวมพยานหลักฐาน จากฝั่งนู้นน่ะ เข้ามา แล้วก็สามารถที่จะขอศาลให้ออกหมายจับบุคคลนั้นได้ที่เป็นเจ้าของอาคารหรือเป็นผู้บงการอันนี้คือสิ่งที่เราพยายามทำในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา